我将踏过这修罗道，
เสี่ยวอู่ SP เตรียมตัว rerun 10 วันเต็มๆ
所有希望。
กับสายปีกที่เป็นสาย PVP ขั้นแน่นขั้นเทพ ใครเจอต้องร้อง ใครเห็นต้องจี๊ดจะมีอะไรยังไงบ้าง ยังน่าสุ่มอยู่ไหมตัวนี้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยสั้นๆกับสกู๊ปไวไนกันครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามกับการพูดคุยน้องเสี่ยวอู่นะครับก็เตรียมตัว rerun วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 นี้ โดยวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 จะเป็นตัวละคร rerun แล้วก็จะมีวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 จะเป็นช่วงของกิจกรรม ที่เป็น 3 วันของ OR เดี๋ยววอกิจกรรมเข้าอีกทีหนึ่งเราค่อยมาพูดถึงกันนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้ เรื่องหลักแล้วนะครับที่น้องเสี่ยวอู่ rerun เนี่ยก็จะเป็นตัวละครสายปีกที่
九宝有名，
เก่งในด้าน PVP ตีกระดูกถือว่าจี๊ดจ๊าดแต่
黎光
PVP นี่ของเขาจี๊ดจริงครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เคยเล่นเคยเห็นเคยประสบพบเจอแล้ว เวลาที่เราเนี่ยไม่มีทางด้านของตัวเสี่ยวอู่เนี่ยพอไปเจอคนที่มีแล้วมันลำบากมากครับ mechanic การเล่นใน PVP ยกพลของเขาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ เก่งสุดๆไปเลยนะครับ ตื่นขึ้นมาสับสายแท้งกระจุยกระจายไปหมด เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของการเล่นของจานนะครับนี่ที่จานชนะมาแบบ ยวดยวดจัดจัดจุดๆเนี่ยก็เป็นผลจากน้องเสี่ยวอู่ที่ช่วยเราค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าน้องเสี่ยวอู่เนี่ยมันจะเป็นตัวที่สามารถ ตายได้ยิ่งตายยิ่งเก่งครับ stack ในการเล่นในสายของ PVP เขาเนี่ยถือว่าจี๊ดจ๊าดสุดๆเลย
九宝有名，
ถ้านับในตำแหน่งของการเล่นสายปีกนะ
黎光我将踏过这修罗道，
น้องก็ดีที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้นะ
所有希望。
โดยถ้าใครจะสุ่ม rerun เนี่ยจานก็แนะนำว่าให้ชั่งใจอยู่นิดหน่อยสำหรับตัวคำแนะนำของตัวจานนะครับ เนื่องจากตัวละครของน้องเนี่ยมันใกล้เคียงกับสายปีกตัวใหม่ที่จะกำลังเข้ามาที่จะเป็นน้องจูจูชิง
我将是你最锋利的刀刃。
ระดับ SP วิลานโลกันสายโจมตีว่องไวนะครับ ก็เป็นเทพแห่งความเร็วนะ ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งและดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบที่จะอยากจัดนะตัวนี้จานเองก็แนะนำเป็นตัวใหม่เลยน่าจะเหมาะกว่า เนื่องด้วยจากการสุ่มตู้ตัวละครที่เป็นตู้ rerun เนี่ยเราไม่ได้รางวัลทำ step ดาวครับ
我将踏过这修罗道，斩断你所有希望。
ดังนั้นเวลาที่เราไม่ได้รางวัลทำ step ดาวแล้วเนี่ยทำให้เราไม่สามารถปั้นดาวได้ง่ายเหมือนปกตินะครับต้องเปิดเนี่ยโหเยอะเลย แต่ถ้าจะใครจะเปิดไว้สำหรับเล่น PVP นะครับเล่นคู่ถังซาน ซึ่งมันจะมีกระดูกคู่กันในอนาคตจานก็แนะนำว่ามันก็ยังเป็นตัวละครที่ดีและเก่งอยู่นะครับ อันนี้ก็ แนะนำเลยนะตีกระดูกก็ดี PVP ก็ได้ แต่ในส่วนของกายแท้วิญญาณยุทธเนี่ยยังไม่ได้ confirm นะครับว่าจะมาไหมแต่โดยส่วนใหญ่ rerun ก็จะมีกายแท้มันกลับมาด้วยแหละนะครับไม่กายแท้ใหม่ก็กายแท้เก่าที่เป็นของตัวมันในรอบนั้นๆก็ถือว่าดี ดังนั้นตัวนี้นะครับจารย์ก็ยังให้คะแนนอยู่ที่ ความน่าเปิด 8/10 แล้วกันนะครับแต่สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใหม่ๆจี๊ดจ๊าดปั้นใหม่ไปเลยน่าจะดีกว่าก็ไปลงกับน้องจูจูชิงก็ได้นะน้องจูจูชิงเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ต่อจาก R in SP ครับซึ่ง R in เสร็จก็น้องจูจูชิงต่อก็จะได้ไม่ได้แบบเขาเรียกว่านะช่วงห่างของเวลามันไม่ได้เยอะนะครับดังนั้น ไปสุ่มจูชิงน่าจะดีกว่าเดี๋ยวสุ่มตัวนี้ไปเปลืองตัวเก็บไม่ทันโดยอาอินเนี่ยก็คร่าวๆแล้วอาจจะเข้ามาช่วงประมาณ ปลายเดือนเลยนะครับก็รอเป็นช่วงนั้นไปก่อนก็แล้วกันนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีแต่ ก็ดอกจันไว้แค่ตัวใหม่มันจะเข้ามาเท่านั้นเอง อย่างที่บอกไปครับว่าน้อง ตัวละครน้องจูชิงเนี่ยมัน
900 有明，黎光璀璨。
เก่ง PVP ตีกระดูกมันก็ดี
我将踏过这修罗道。
นะครับ กระดูกเนี่ยถ้าใครมีฟิวชั่นได้จากกิจรอบที่แล้วมาจากเองก็แลกไว้เนี่ยมันทำให้น้องเก็บ stack ได้เพิ่มขึ้น damage ต่อชั้นมันเยอะขึ้นแต่ถ้าใครไม่มีพวกกระดูกอะไรเลยถ้าจะ ลงทุนลงแรงกับตัวละครน้องไปเลยจะก็มองว่ามัน จะค่อนข้าง ไกลๆไปนิดนึงนะครับ ไปเอาตัวละครใหม่ <coughs> ก็อยู่น่าจะดีกว่าทำเซตดวงกระดูกน่องกระดูกนี่เอาไว้รอก่อนก็ได้นะครับไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดสำหรับตัวละครของน้องนะ โดยน้องเนี่ยเป็นค่าความสัมพันธ์นะครับถ้าใครจะเอาไปเล่นในอนาคตสายปีกเนี่ย
900 有明，黎光璀璨。
น้องก็รู้จักกับคนเยอะแยะนะครับถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะรู้จักกับจูจูชิงด้วย
我将踏过这修罗道，
จะเปิดไว้เพื่อเอาเป็นค่าคอลเลคชันค่าความสัมพันธ์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่ารู้จักกับคนเยอะอันนี้นี่จะก็มีแทบจะครบทุกตัวแล้วนะครับแต่ละตัวก็อัพขั้นเต็มไปหมดแล้วเผื่อใครอยากจะเปิดจะเก็บจะจับเอาไว้ถ้าออกสักประมาณ
让所有心。
30 60 90 เก็บเอาไว้เป็นคอลเลคชันได้ครับแต่ถ้าให้เปลืองกว่านั้นหรือมองไปหาถึง 200-300 จันมองว่ามันค่อนข้างเปลืองเกินไปเปิดอาอินบวกจูจูชิงจันว่าคุ้มมากกว่าสำหรับตัวน้องนะแต่ใน PVP น้องก็เก่งมากจริงๆครับ ลองมาแล้วนะ ถ้าจะให้ดูแมตช์ที่สักแมตช์หนึ่งที่จะเล่นน่าจะเป็นแมตช์ที่นานๆก็น่าจะยื้อกันพอสมควรเนี่ย อันนี้ก็2นาทีนะครับ ลองไปดูแมตช์แล้วกัน อันนี้ก็ ถังซานเราได้เปิดนะครับแต่ด้วยความสามารถพิเศษของน้องจูจูชิงเนี่ยเวลาที่เพื่อนร่วมทีมตายเนี่ยจูจูชิงจะยอมตายแทนนะครับ แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้สูสีขนาดนั้นเพราะว่าเขาตายไปก่อนจำได้ว่ามันมีบางแมตช์ที่สู้กับเขาเนี่ยแหละเขาเรียกว่าการแก้เกมกันครับแต่จูจูชิงเนี่ยเวลาที่เราโดนแบน ไอ้ใช่จูจูชิงดิเซียวอูนะครับโดนแบนพวกตัวค้อนไปเนี่ยตัวนี้เป็นตัวละครที่เราสามารถฝากฝังเรื่อง damage ไว้ได้ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนแบนตัวนี้หรอก มันจะไปเจอใครที่จะแบน ตัวนี้นะใช่ไหมล่ะ แต่ว่าแมทที่มันสูสีจันว่าน่าจะไม่มีแล้วอะมันน่าจะอยู่ข้างล่างๆหน่อยครับ อันนั้นเราสามารถกดคืนชีพขึ้นมาพลิกจังหวะแทงโล่ได้ก็เป็นแหวนสาย2นะครับแล้วก็ตัวใครที่จากกิจวันพระจันทร์นะครับแลกแหวนไว้ เนี่ยแลกแหวนไว้จันเองก็แลกแหวนไว้เหมือนกัน ก็สามารถมาเลือกเปิดได้ถ้าใครจะเลือกเปิดเป็นสายนะครับสายนกนำเนี่ยจะเป็นทางด้านของการ PVP นะครับสายด้วงนำจะเป็นทางด้านของการตีดุแต่ถ้าใครมีแล้ว6วงฟิวชั่นเป็น 200,000 ปีได้นะครับจะเป็นสายไหนก็ได้ได้เหมือนกันเพราะปลายทางมัน 100,000 100,000 เหมือนกันทั้งคู่ นะสองตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันมาพูดกันสั้นๆเกี่ยวกับน้องนะก็ใครจะสุ่มอะไรยังไงก็ลองชั่งใจกันดีๆหน่อยนะครับ
九宝有灵，灵光璀璨。我将踏过这Douluo Dalu，
สำหรับใครที่อยากเก็บสะสมก็สุ่มได้ขอให้ออกไวๆออกดีๆก็แล้วกันนะครับ
斩断所有心。
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปพูดถึงน้องเสี่ยวอู่ rerun นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ยังเก่งยังดียังมี mechanic ที่น่าสนใจอยู่ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย น้องจะเป็นหนึ่งโนหนึ่งอนาคตมันก็มีตัวแทนแต่ใน PVP น้องก็ยังเก่งยังดีอยู่นะแต่ถ้าใครอยากจะไปเอาเก็บตัวเอาไว้ลงตัวใหม่ๆดีกว่าก็ดีกว่าได้ครับอย่างที่บอกไปว่าตู้สุ่ม rerun เนี่ยมันแปลงตั๋วถึงแม้ตั๋วมันจะราคาถูกกว่าตู้ปกตินะครับถูกกว่าตั๋วม่วงก็ตามอ่ะแต่ด้วยถ้าพูดในมุมมองของ ความเป็น step ในตู้อ่ะเราได้แค่จิตได้แค่อะไรพวกนี้เองนะเวลาทำดาว ต่างจากตู้มารอบแรกนะครับที่เราจะได้ทำ step ดาวทำดาวแล้วได้ตั๋วมาเพิ่มทำแล้วได้นู่นได้นี่มาเพิ่มได้ skin ได้อะไร มันแตกต่างกันมากนะดังนั้นถ้าคุณคิดจะสุ่มตัวอะไรสักตัวหนึ่งจงมองหาการสุ่มแค่รอบแรกครับรอบ rerun ไม่คุ้มเลยเว้นแต่มาเก็บดาวเพิ่มที่ดาวเราทำไม่ตันเท่านั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกูรักแค่ฟานก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้าฝากร้านเตียงเมือง Stella Gold Plus เติมถูกเติมใหม่เติมดีไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด WK02 ประจำช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีคอมเมนต์ หรือคำถามอะไรยังไงก็ ไว้ได้เลยนะครับช่องคอมเมนต์ใต้คลิป ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย